สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมาอ่างป่นดำๆเด้อค่ะเด้อ นี่ ป่น อีโปมใส่เห็ดไข่เนาะค่ะเนาะหอมๆ ป่นเกือบแล้วจะค่อยเอามาอ่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวฝ่าป่นฝ่าแล้วฝ่าเสียไปให้ยายเจมยายจาไมกา <laughs> ทำแล้วได้นี่พี่น้อง แบบว่ามาหอดกะไปส่งครีม ไปธุระแล้วก็ล้างเห็ดแล้วก็นี่มันก็เลยค่ำเลยบ่ได้อันนี้นะคะพี่น้อง ส่งครีมส่งปลาแดกปลาดากหมู่นั่นแหละค่ะพี่น้องก็เลย ฝ่าล้างเห็ดก็เป็นชั่วโมง บ่มีเวลานี่เลย นี่นะคะ มาป่นอ่าง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เห็ดไข่โพนทราย เดี๋ยวมันสิค่ำ ตำเกือบแล้วฉันคือขอบาดเทื่อนี้กะ บ่ได้ชาร์จแบตกล่องใกล้สิเบิดอีก ตายตาย แล้วแล้วแหละ ค่ำแล้วค่ำแล้วใส่ถุงผ้าไปส่ง นี่แม่เรากินข้าวแล้ววะนี่ บ่ได้โทรบอกเรา เราโทรมาหาแต่ว่าเติมเงินให้แน่แล้ว <laughs> คุยกันข่าวๆ นี่เขาก็ยังตะโดย
แล้วก็ลาบกบ
โอ้ลาบกบ โอ้ยเจียวกับผักกาดบวงไปได้มาแต่ไส
ถ้ากระบวงเก็บมาแต่ ผ้า ของผม
นี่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 จะว่าอยากกินนะป่นเห็ดโพน เดี๋ยวไปส่ง ไปแล้วค่ะพี่น้องเดลิเวอรี่อุ้ยดีดีดีดำ มืดแล้ว
เออเป็นกอสดือไง
หนาว <laughs> หนาวหนาวด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นเย็นเย็น น้ำคลิปอาจจะแนมเบิ่งบ่ค่ำแต่ว่า ความจริงค่ำแห้งเติบแล้วเด้ กล่องแจง เจ๊ขาวยัง ปนมาส่งอุ้ย อุ้ยพาแม่อันนี้ล่มอุ้ยมาใส่เสื้อแขนยาวหนาวบ่
มันหนาวอ่ะ
หนาว
เออ
อุ้ยเอาน้ำอันนี้นะ
ไป
เอาน้ำหัวจะสีนะนี่เด้อเอาปนอันเห็ดโพนใส่อีโปมมาผาก เอา
เอา จะแต่
โอ้ยค่ำล่ะหนาวเนาะมื้อนี้แหม่
หนาว
อุ้ยเอ้า เจ้าคือใส่ผ้าตาทอง <laughs> ยังบ่ทันมืดเลย
บ่แม่น
หยัง
ก็พาสลงเคยนุ่ง
นั่นว่าก็ผ้าสลม <laughs> ไก่
สวัสดีจ้า
ได้หยังกินได้หยังกินเจ้าได้หยังกิน
ฮะ กะถอดป่า
ติ อันนี้นี่ผักกระเสกนี่ตาโดยผากมาให้เด้อ
เดี๋ยว
ตาโดยละว่า
อืม
บืนเอาหยอดมันเลยทางป้ายหยอดมันเลยนั่นนี่ผู้ใดโทรมาอีกง้อนี่
เออ เอาบ่ถอดป่ะเอาบ่ถอด
เอาบ่ตอดปะ <laughs>
เอาบ่ถอดป่ะ
ตอดไปหยัง
ถอดป่ะ ต้นหน่อยๆน่ะ
เดี๋ยวขอสิบอกก็ใหญ่ๆก่อนแป๊บนึง
เบิ่งติล่ะ
ฮัลโหลยายๆ ก็ข่อยโทรไปวางสิโทรไปข่อยโทรไปให้มาเอากระเป๋า ของเด็กน้อยของอาเหือยนั่นแหละข่อยโทรไปแต่ด้นแล้วจะบ่รับ15 16 17ค่ะ18โฮมแห่ กฐิน15เอาก็เขาเอาเขางานบุญกฐินจะบ่ฮู้นะ3คืน เออว่ามื้อ18แห่ จ้า
หนาวอุ้ย
ป้าสิไปเบิ่งป้าถอด
ไป
จ้า
เอามา
<laughs> บอกกับตาพ่นนำบอกกับยายนำด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้อันนี้ มืดแล้วเนาะมื้อนี้มันหนาวป้าลงหลุมบ่นี่
ไอ้
ได้ป้ามาแต่ไส มืดมืดกล่องกะสิไป
บอกว่าป้าซื้อในตลาด
โอ้ตีคอยกับละเฮอะ
ซื้อในรถ
คอยกับอุ้ยมันมืดจนมาบ่โฟกัสเลยเด้อค่ะพี่น้อง
ลมก็ยังมาเขามาหมดสิ
ยังว่ามื้อนี้ลมแห้งแห้งๆขนาดอยู่ปะไอ้
ว่าเปิดประตูข้างนี้ให้แน่
นั่นแม่พระเฮือนข่อย ขี้นก ไอ้ห้างนก
ขาพุ่นขาพุ่นเปิดขาพุ่น
ห้างนกฮะ
เปิดขาพุ่น
อันแน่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  อันแน่ยายเลิศคือจังใส่ผ้าสโลงเจ้า
ใจผิด
เฮ้อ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 เฝ้าทำงานแต่เว้นเอาแท้
โอ้ยนี่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
ให้ผ้าขาวขึ้น
นี่ดิ นี่ดิป่ะ
พามาเยี่ยมส้มคุณยายจะไม่กล้าตอนแรกเลยค่ะเด้อสาวเจยบ่มีเวลาไปส่งครีมส่งหยังอยู่ก็เลยยากแน่ โอ้ยอย่าแบ่งหลายเด้อยายเดี๋ยวยาย
เอาตัวนี้บ่
บ่อีหยังนี่
นี่นี่ไหม
อีหยัง
อูไก่ อูไก่ เขามาให้ หาไปใช่
อ้าวนี่ก็ให้รางวัลนำ100
แล้ววัน
รางวัลเธอหน้า
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
ไม่ยัง
บ่ข่อยหาค่าเติมเงินเรียบร้อยแล้วสิขายปลาแดกซอยข่อยนี่แหละเออคันบ่มีเจ้าข่อยขายบ่เบิดอีหลีนั่นแหละ
นะ โอ้ โอ้ยไปมา
แม่ซื้อ
ขายหลายปันเหนือต้องมืด
เออคนไปซื้อหอดเฮือนน้ำขี้มันก็ยังบ่ยัง เพราะว่าแต่เช้าเจยบ่ได้อันนี้เช้าเจยจ่ายค่าปลาแดกตายายอยู่เด้อค่ะ
เออ
ยายจะไม่กล้าก็เป็นพยานได้เลยว่าแต่เช้าเจยได้มาฟรีๆ
นี่ตัวนั้นเรา
อีหยังนี่
บอกว่าอูไก่
อัน อู้ไก่ไก่บ้านหรือไก่
เออ อูไก่บาท
นะ
เออ
โอ้
เอาอี
โอ้ยังแบ่งให้อยู่ขอบคุณค่ะ
เออ เอากินนี่อันตัวนี้ก็ยายไหลเดี๋ยวเอามาให้
ขอบคุณหลายๆโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ข่อยมีแล้วข่อยก้อยเนื้อใส่เสือ
ได้ตัวนี้ ยาย ไหลเอามาให้
เออข่อยก้อยเนื้อใส่เสือเว้าเล่นเด้อค่ะเว้าเก่งเว้าหยอกเราซื่อๆก็กินป่นเห็ดไข่นี่แหละค่ะพี่น้องอาจสิบ่ได้กินร่วมกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้ว
ยายไหลเอามาให้ มันคำเหมือนตัว
นั่นแหละ กินซะ มื้อนี้หนาวใครแน่ได้เจ้าได้นอนกลางมุ้งข่อยบ่ได้นอนกลางมุ้ง
มา แบ่งเอาตัวนี้บ่ ก้างมองว่ะ
นี่แหละเตรียมใส่ผ้าในบ่ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องบ่ได้มีเวลานี่เนาะจังว่า
ต่างคนต่างทำมาหากินมา
ก็หานั่นแหละนี่แหละค่ะเก็บตกให้เบิ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายถ้าเจอกะสิบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งดอกค่ะบ่ได้ถ่ายบ่ได้เห็นคำเขาดอกเด้อค่ะเด้อ
ดูเยี่ยม
ดากดำหล่อยายให้ยายหัวหล่ออยู่
โอ้ย
ขาเป็นจะได
ไป
เป็นจะได
มันก็เศร้าเจ็บเนี่ย
ค่ะ นานจังซี่แหละจะมากัน
มันเศร้าเจ็บแล้ว
มื้อนั้นคือร้อยกินยา
เขากินยาตัวนั้นเนี่ยมันเศร้าเจ็บ
โอ้ยาที่ว่าเฮ็ดให้หากอะนะ
หักตัวนี้มันบ่หัก
เนี่ยหากว่า
มันวิ่งไปซื่อๆ
โอ้มันวิ่น
มันก็เลยเศร้าเจ็บแม่
ติ
มันเศร้าเจ็บแล้ว
บัดทีนี้เขานัดผ่าตอนใด
อีก4 เดือน
อีก4 เดือนนี่แหละเราต้องได้พาหมอว่าเราไปหาหมอล่าสุดหมอว่า
ถ้าไม่ผ่าไม่หายเขา
เออมันต้อง
เอากินยามันก็หายอยู่
ฟังเราเว้า
มัน เขากินยามันหายอยู่
นั่นแหละ
บัดนี้บัดยามมันเศร้ากินยามันก็ อันเขาว่า
อืม
ยายถ้าไม่ผ่าไม่หายนะเขาว่าอยู่
อืม
หักเขาให้มาถามลูกถามเต้าอีก
อืม เบิ่งทางนี้ใครแน่ข่อยคือหน้าสีขาวๆเนี่ยเขาว่าให้มาถามลูกถามผัว
งามแน่
อีกว่าสิพาหรือบ่พาแม่นบ่
พาบ่พา
อีก4 เดือน
อีก4 เดือน
คือเดือนมกราคมแม่นบ่
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่กับมกราคม
บัดนี้เขาให้มาถามแล้วบัดเขาสินัดพาอีกบ่ได้ก็บ่ฮู้บัดนี้
ต้องนัดอีก
เขาบ่ทันให้นัดพาได้นี่เขาอันกินยาก่อน
ย่างใกล้บ่ได้หรอกค่ะพี่น้องย่างไปได้แต่บ้านเลขที่1บ้านเลขที่1ย่างหอหลายแล้วก็พักแล้วก็ย่างไปต่อ ดากดำ บ่สิให้แม่สิหันกล่องไปบ่สิแน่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 อยู่นั่นแหละ
ขายได้พ่อพันบ่นี่เอามาให้นี่
อุ้ยได้ค่าน้ำมันอยู่เขาว่าแต่บ่ได้ได้ข้าวเปลือกตั้ง4-5ถุงพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง แลกไอ้ข้าวเปลือกได้อยู่เขาเจอซื้อมากะให้กำไรตายายน้ำปลาแดกนั่นพ่อลุงแม่ป้านั่นแหละอันนี้อยู่ได้พ่ออันนี้อยู่แล้วก็ได้ค่าน้ำมัน
ถ้าไปเอาป่าถ้าไปหาป่ามาขาย
ให้เล่าอันนี้ก่อนเขาเจอว่าสิพายายไปอยู่ให้เล่า อีหยังเกาะเราสอบเหมาบออยู่กาฬสินธุ์นั่นแหละ
บ่
บ้านน้องแปนนั่นแหละบางเทื่อเขาเจอก็หลงๆลืมๆอย่าสิเว้าอีหยังรายละเอียดก็บ่ได้เว้าออกไปบ่ได้บอกออกไปบางเทื่อว่าสิทายตอนเอาเงินให้พ่อลุงแม่ป้าก็หลงทายจังซี่โอ้พ่อลุงแม่ป้าเราบ่อยู่วังไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็เก็บตกนิดๆหน่อยๆคำแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ได้ซื้อเตรียมพร้อม
แต่ตะวัน
ไปแล้ว
โอ้ยมากับพ่อ
ถามแหน่ตาทองมีป้าลงหลุมหยังป้าพ่อลงหลุมหยัง
บ่มีป้าครับ
นะยังบ่ทันมีเด้อค่ะพี่น้อง
ยังไม่ใช่ได้กวนหลุมดิ เขากวน
ทดสอบ
ที่เราไปสอบก่อน
บ่ บ่คือว่าตอนที่เฮายามปีกายนั่นเขามัน เกือบแก่แม่นบ่
เกือบสิสุกหัก
นั่นแหละยังบ่ทันฮอดเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าตาทองว่าเดี๋ยวสิเสี่ยงดวง <laughs> อันนี้อยู่เก็บตกอีกก่อนสิบอกให้ฟังก็คือว่าเดี๋ยวสิช่วงเอ้ยเสี่ยงดวง <laughs> ว่าปีนี้สิมีป้าคือปีที่แล้วบ่เด้อค่ะเด้อผู้ใด
มันบ่ดิ่งมันบ่ดองเลยเขาอ่ะ
ได้เบิ่งป้าลงหลุมโอ้สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องอังไอ้วังปีกายโอ้ยถ้าเจอก็มาหายายเลิศปุ๊บก็เสือบปั๊บเลย <laughs> นี่แหละค่ะสวัสดีค่ะอีกรอบ
เชื่อไปด้วยกันหมด สวัสดีค่ะ อย่าได้เจ้ากูหัวเว้ย
แซ่บบ่น้องนั่น
เดี๋ยวครับ
ไปกินไปอีหลีแหละบัดนี้คนถาทั้งหุ่นกระถาบัดนี้
เอา ไปเอา
กิน น้อยในกรงทอง
อังกงไว้เขาก่อน